เมืองทั่วทุกภาคไม่เฉพาะกรุงเทพมหานคร แต่เมื่อเมืองต้องพัฒนาไปเราจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองที่เกิดขึ้นและไม่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลัง เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าจำนวนมากคือแรงงานที่ช่วยสร้างเมืองเช่นเดียวกันนะคะ บ่ายนี้จึงชวนคุยกันบนโจทย์ที่ยากและท้าทายของสังคมไทยค่ะสองท่านอยู่ในรายการนะคะ พี่เจคมสันจันอ่อนจากเครือข่ายสลัมสี่ภาค และอีกหนึ่งท่านค่ะ อาจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชา อาจารย์คณะสังคมวิทยา และมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอเริ่มต้นที่พี่เจก่อนนะคะ เพราะว่าพี่เจก็ทำงานอยู่กับหลายชุมชนอย่างใกล้ชิด เอาเข้าจริงถ้าเราพูดเรื่องความเดือดร้อนชุมชนริมราง ชุมชนขอบราง วันนี้เดือดร้อนในประเด็นอะไรบ้างคะ เชิญพี่เจค่ะ พี่เจเปิดไมค์ด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ตอนนี้เขาก็ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐระบบรางนี่เยอะพอสมควรนะฮะทั้ง ถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินของการรถไฟเนี่ยก็จะมีสองส่วนส่วนที่พัฒนาระบบรางแล้วก็ส่วนที่พัฒนาในเชิงพาณิชย์ในส่วนที่ไม่เป็นรางแล้วก็ที่ว่าเปิดประมูลให้กับให้ทางเอกชนเข้ามาพัฒนาพื้นที่นะฮะ ส่วนที่เป็นระบบรางนี่ก็จะมีทั้งเรื่องของรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่ที่เห็นกันนะหลายๆเส้นทั้งกรุงเทพ โคราชหนองคายกรุงเทพเชียงใหม่อันนี้ก็มีแผนทางคู่ก็จะมีทั้งทางคู่ทั่วประเทศนะฮะเป็นแผนหมดว่ารถไฟเดิมนี่จะจะไม่มีรางเดี่ยวแล้วนะครับต่อไปการรถไฟก็จะทำทางคู่ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับส่วนพื้นที่ใหญ่ๆที่เป็นแปลงว่างใหญ่ๆของการรถไฟเนี่ยก็เริ่มที่จะ ให้นักลงทุนมาลงทุนในพื้นที่แปลงใหญ่ๆซึ่งถ้าเกิดว่าจะเรียกเป็นชื่อเล่นๆเขาก็จะเป็น ที โอ ดี แล้วพัฒนาระบบ พัฒนาในใกล้ใกล้ย่านสถานีนะครับก็จะก็ส่วนพี่น้องที่อยู่เดิมในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย ที่แต่ก่อนไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยนี่จะได้รับผลกระทบกันหนักนะครับว่าก็จะต้อง ถูกโครงการก่อสร้างบ้างต้องรื้อย้ายไปบ้างอะไรอย่างนี้นะถูกดำเนินคดี ให้ให้ให้ย้ายออกไปนะครับแล้วก็เอาโครงการเหล่านั้นเข้ามาแทนนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ที่พี่น้องต้องต้องเผชิญอยู่ตอนนี้นะฮะ
ค่ะพี่เจคะจริงๆดูเหมือนพี่น้องก็รอฟังคำตอบจากภาครัฐแต่คดีความมันก็เกิดขึ้น เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจบที่คดีความถูกต้องไหมคะ
ถูกครับคือทุกเรื่องถ้าเกิดเป็นในที่ดินของการรถไฟนะครับมันมีโมเดลในการแก้ไขปัญหา ที่ผ่านมาเยอะมากนะฮะโดยไม่ต้องใช้ การฟ้องร้องคดีความในในชั้นลงชั้นศาลได้เลยเขาจบกันด้วยการเจรจาพูดคุยในการรถไฟในกระทรวงคมนาคมมันสามารถไปต่อได้ถ้าถ้าทางหน่วยงานหรือทางรัฐบาลใส่ใจนะครับ การ land sharing มาตั้งแต่ตามมติบอร์ด สิบสาม กันยายน สี่สิบสาม ของการรถไฟเองเนี่ยก็มีแนวกรอบแนวการแก้ไขปัญหาไว้อยู่แล้วนะฮะเรื่องการ แก้ไขปัญหาคดีความ อันนี้ก็มีหลายๆกรณีเป็นตัวอย่าง เช่นการเอานำไปให้เช่าชั่วคราวสำหรับผู้ที่ถูกดำเนินคดี จากผู้บุกรุกเขาก็จะกลายเป็นผู้เช่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งอันนี้การรถไฟก็ทำได้นะฮะ
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ควรจะให้ชาวบ้านต้องไปขึ้นเรื่องขึ้นศาลกันเลย คุยกันดีๆก็ได้ครับ
ค่ะมันมันมีต้นทุนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องถึงโรงถึงศาลอย่างที่บอกไปนะคะจริงๆวันนี้ก็มีหลายร้อยคดีที่เกิดขึ้นอาจารย์บุญเลิศคะอยากจะคุยต่อเพราะว่าอาจารย์ก็ใกล้ชิดแล้วก็ลงไปสัมผัสกับชุมชนริมรางรถไฟที่กำลังจะถูกไล่เลื้ออยู่หลายชุมชนค่ะอาจารย์แต่ว่าเอาเข้าจริงค่ะอาจารย์อาจารย์เห็นอะไรจากเรื่องนี้และอาจารย์มองอย่างไรเวลาภาครัฐพูดว่ากลุ่มนี้คุณบุกรุกนี่แต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านพยายามที่จะอภิปรายตอบว่าเขาคือผู้บุกเบิกของเมืองถ้าเราก้าวไม่พ้นวาทกรรมนี้สงสัยจะไปต่อไม่ได้ค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับคือผมคิดว่าคนจำนวนมากที่มีท่าที รังเกียจคนในชุมชนในอัดหรือว่าถ้าไม่รังเกียจแต่ว่าจะชะงักว่าเอ๊ะเราจะไปช่วยคนกลุ่มนี้ได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นผู้บุกรุกเนี่ยผมคิดว่าเป็นการมองปัญหาโดยที่ไม่ได้เข้าใจมิติทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชนนะครับเวลาเราใช้คำว่าบุกรุกเนี่ยเราจะชวนให้นึกว่าเจ้าของที่ดินก็มีที่ดินที่ใช้ประโยชน์ล้อมรั้วเอาไว้แล้วก็คนก็ตัดลวดหนามเข้าไปบุกรุกปลูกบ้านนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าชุมชนที่เขาไปก่อตั้งบ้านเรือนอยู่ในที่ดินการรถไฟเนี่ยเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นนะครับเขาไปอยู่โดยที่เจ้าของ ที่ดินคือการรถไฟเองก็รับรู้การเข้าไปอยู่ของพวกเขาในระยะแรกๆโดยเฉพาะชุมชนริมทางรถไฟย่านมักกะสันนะครับตรงที่ผมลงชุมชนอยู่ตั้งแต่ชุมชนหลังโรงพยาบาลเดชาซึ่งต่อเนื่องมาจากโรงงานมักกะสันนะคนรุ่นแรกคือคนทำงานซึ่งเป็นพนักงานการรถไฟหรือลูกหลานของพนักงานการรถไฟซึ่งพอทำงานแล้วคุณปู่เกษียณคุณพ่อเกษียณนะลูกหลานไม่มีที่อยู่อ่ะพอหมดพอหมดทำงานเสร็จครบหกสิบปีต้องออกจากต้องออกจากบ้านพักรถไฟนะคนเหล่านี้ไม่มีที่อยู่ก็จึงมาอยู่บ้านพักรถไฟดังนั้นจึงมองจึงควรจะมองพวกเขาเป็นผู้บุกเบิกนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้บุกรุกการมองผู้บุกรุกเป็นการมองมิติทางกฎหมายโดยที่ไม่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่เชื่อมโยงกับมิติทางสังคมว่าเอาเข้าจริงแล้วได้ถามชาวบ้านรุ่นหลังก็เข้ามาอยู่เขาจะบอกว่าการมาอยู่ของพวกเขาเนี่ยช่วยให้ที่ดินมีการพัฒนาด้วย
อืม
ตรงกันข้ามถ้าปล่อยให้ที่ดินรกร้างเป็นต้นอ้อเป็นต้นกกเนี่ยชาวบ้านรุ่นก่อนจะบอกว่าเมื่อก่อนน่ากลัวนะครับเออคนเดินผ่านยังมีคนสูบยากันยังมีปล้นชิงแต่ว่าการมีคนมาอยู่มีบ้านเรือนต่างหากที่ทำให้ความเจริญเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำให้บ้านเรือน ทำให้ที่ดินตรงนั้นไม่ได้เป็นที่ที่น่ากลัวเหมือนกับที่เราเข้าใจกันครับผม
ค่ะถ้าฟังจากอาจารย์บุญเลิศคุณผู้ชมจะเห็นว่ามิติของความเป็นเมืองค่ะมันไม่ได้มีแค่การพัฒนาเศรษฐกิจแต่มันมีมิติของสังคมและชีวิตของเมืองอยู่ในนั้นด้วยซึ่งคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ช่วยเมืองด้วยเช่นเดียวกันพี่เจคะเอาเข้าจริงเรื่องนี้เราคุยกันหลายรอบแล้วทางพี่เจและเครือข่ายก็เข้าไปคุยรัฐบาลคุยกับรัฐบาลอยู่หลายครั้งนะคะมีความพยายามในการเคาะมติครม.ให้เช่าที่ดินและชาวบ้านก็บอกเขาไม่ได้อยากอยู่ฟรีแต่สิ่งที่น่าจับตาจากมติครม.นี้แฟนถามพี่เจตรงๆเลยค่ะมันเป็นไปได้จริงไหมคะมันมีความจริงใจเกิดขึ้นบ้างหรือยังคะ
ถ้าจะพูดถึงมติครม.เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยฮะไม่กี่วันเนี่ย ตอนนี้เรายัง คือสิ่งที่เราเสนอนะฮะชุมชนริมทางรถไฟเสนอมันไม่ใช่เรื่องใหม่ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายนะฮะเป็นสิ่งที่เคยทำมาแล้วก็คือเพียงแค่ให้เอานำมติบอร์ดสิบสามกันยายนสี่สามเนี่ยมาเป็นมติครม.ให้ใช้กับพี่น้องคนยากคนจนในที่ดินของการรถไฟทั่วประเทศซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันถูก จำกัดไว้ที่แค่หกสิบเอ็ดชุมชนแต่เราเพียงแค่อยากจะเปิดให้มันเป็นพี่น้องคนจนทั่วประเทศได้ใช้กันนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องเก่า อันที่สองคือเรื่องการแก้ไขปัญหาคดีเมื่อกี้คุยไปแล้วนะฮะว่ามันควรจะมีกลไกวิธีการซึ่งมันมีอยู่แล้วก็ไม่ไม่ไม่ควรจะต้องใช้ในการดำเนินคดีกัน ก็ประกาศให้เป็นมติครม.ซะจะเป็นกรอบการแก้ไขปัญหากันแล้วก็มีนโยบายเอ่อเรื่องงบประมาณบางส่วนสำหรับชุมชนที่โดนผลกระทบต้องรื้อย้ายเร่งด่วนอะไรจริงๆอันนี้นะฮะก็ควรจะสนับสนุนเขานะแต่เรื่องรูปธรรมที่ผ่านเอ่อเรื่องรูปธรรมที่เสนอเข้าครม.วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อการติดตามการแก้ไขปัญหาในระดับการปฏิบัติสำหรับกระทรวงคมนาคมและการรถไฟเองเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ถูก รับไปปฏิบัติอย่างแท้จริงนะฮะเพราะว่ายังไม่มีการเปิดประชุมของคณะกรรมการ ชุดกระทรวงคมนาคมนะฮะทั้งระดับคณะทำงานและคณะคณะอนุกรรมการซึ่งได้มีการพูดคุยกับทางรัฐบาลไว้ว่าจะมีการพูดคุยวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ที่จะถึงนี้แต่ปรากฏว่ากระทรวงกลับไม่ส่งสัญญาณมาเลยว่าจะมีการประชุมหรือเปล่าแต่มีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนี่แจ้งมาคร่าวๆว่าคงต้องเลื่อนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยว่าหลังจากการเข้าครม.แล้วเนี่ยของ พี มูฟ เนี่ยถูกเบี้ยวไปแล้วหนึ่งอันนะฮะซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตด้วยเรื่องแค่เปิดประชุม
อืม
กับเบี้ยวนะฮะว่าอันนี้อันนี้ต้องพูดตามตรงเลยว่าเบี้ยวกันนะครับ
ค่ะก็ก็เห็นชัดเจนว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหว
ทำให้พี่น้องยังไม่ไว้วางใจว่า พี่น้อง ยังไม่ไว้วางใจเรื่องเรื่องมติครม.ที่จะถูกนำมามาใช้เป็นรูปธรรมนะฮะตอนนี้ยังยังไม่ไว้วางใจมากเท่าไหร่
ยังไม่ไว้วางใจและยังไม่มีความมั่นคงเกิดขึ้นจริงนะคะคงต้องถามอาจารย์บุญเลิศต่อในแง่ทางออกค่ะอาจารย์คะ บ้านงานอนาคตของคนกลุ่มนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ก็อยู่ในเมืองนี่แหละค่ะอาจารย์แต่จะทำยังไงให้คนจนเมืองคนรายได้น้อย อยู่ได้ภายใต้สมการการพัฒนาเมืองค่ะอาจารย์คะ
เออผมว่าหัวใจสำคัญของการพิจารณาเรื่องนี้ก็คือว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากที่ที่ดินหรือพื้นที่ในเมืองเนี่ยแต่เดิมเนี่ยผมคิดว่าความคิดกระแสหลักเนี่ยก็คือจะมองว่าที่ดินในเมืองเป็นที่ดินที่มีมูลค่าทางเขตเศรษฐกิจ ดังนั้นใครที่จะใช้ที่ดินตรงนี้ต้องเป็นคนที่มีสตางค์มากมาทำงานเพื่อลงทุนทำธุรกิจโครงการใหญ่ๆวิธีคิดแบบนี้การแสวงหากำไรจากที่ดินครับผมคิดว่าการก็เรียกพูดให้พูดให้กระชับง่ายๆคือการการทำให้ที่ดินเมืองเป็นสินค้านะครับมันก็จะทำให้ขับไล่ให้คนจนซึ่งไม่มีรายได้เพียงพอเนี่ยที่เขาจะไปประมูลแข่งประมูลซื้อที่ดินเนี่ยถูกเบียดขับออกจากเมืองซึ่งผมว่าการพัฒนาเช่นนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาที่เบียดขับคนออกจากเมืองแล้วเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเมืองไม่สามารถจะอยู่ได้นะครับถ้าหากปราศจากแรงงานของคนจน ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาเมืองที่ควรจะเป็นผมก็วิธีคิด ก็คือว่าต้องยอมรับยอมรับว่าเออเราอาจจะได้ผลกำไรไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การให้สังคมเมืองทำให้คนเมืองอยู่ด้วยกันได้เนี่ยเป็นสิ่งที่พึงจะเป็นมากกว่าที่จะทำให้เมืองอยู่ด้วยกันได้นะครับมิฉะนั้นแล้วอ่ะก็จะเกิดความขัดแย้งนะครับมิฉะนั้นมิฉะนั้นแล้วคนที่ถูกขับไล่ถูกฟ้องขับไล่ แล้วเราจะมีความยินดีได้ยังไงถ้าคนเหล่านี้ต้องกลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยคนเหล่านี้ต้องกลายเป็นเด็กต้องออกจากโรงเรียนไปอยู่ในมีคุณภาพชีวิตที่แย่กว่าเดิมโครงการที่พูดว่าเออโครงการนี้เราไปรถไฟความเร็วสูงเราจะมีความภูมิใจได้ยังไงเมื่อโครงการนี้มันได้มาจากการขับไล่คนทำให้คนไร้ที่อยู่หรือแม้แต่โครงการพัฒนาพื้นที่มักกะสันนะครับถ้าหากว่าจะสร้างเป็นคอมเพล็กซ์อะไรต่างๆจะมีความภูมิใจได้ยังไงถ้าเกิดมีคนมาบอกว่าเบื้องหลังของที่มาของโครงการเหล่านี้มาจากมาจากชีวิตของคนที่ต้องถูกขับไล่ออกจากที่ออกจากที่อยู่เดิมซึ่งผมคิดว่าวิธีคิดอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วิธีคิดที่ใหม่ถอดด้ามนะครับคือก่อนหน้านี้การรถไฟเองก็เคยยอมรับการรถไฟเองก็เคยยอมรับที่จะให้คนจนได้เช่าที่ดินอย่างกรณีชุมชนทับเก้าเมื่อหลายเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วการรถไฟก็เคยยอมให้ชุมชนได้เช่าดังนั้นสิ่งที่กระบวนการเคลื่อนไหวก็พูดกันวันนี้ก็แค่บอกว่าขอให้รถไฟการรถไฟช่วยทำเหมือนกับที่เคยทำให้กรณีอื่นๆช่วยเอา
ค่ะ
apply ช่วยเอาประยุกต์ในหลักเดียวกันเนี้ยมารองรับมาให้การรองรับกับชุมชนที่กำลังจะถูกไล่รื้อจากโครงการพัฒนาของการรถไฟนะครับซึ่งผมคิดว่าหนึ่งคือหลักคิดอย่าคิดเรื่องกำไรฝ่ายเดียวแต่คิดถึงประโยชน์เชิงสังคม
ค่ะ
อันที่สองในเชิงปฏิบัติมันเคยมีความเป็นไปได้และเคยเป็นไปแล้วครับผม
ค่ะคือคือชัดเจนใช่ไหมคะอาจารย์ว่ามีกรอบแนวทางอยู่แล้วเหลือแค่ทำ
ใช่ครับ
ซึ่งดูไม่ยาก
ซึ่งดูไม่ยากแต่ดูเหมือนว่าระยะหลังนี่เหมือนกับว่าผลประโยชน์ของที่ดินจะมีมูลค่ามากหรืออย่างไรนะครับจึงทำให้การผ่อนปลนการจะยอมเอาที่ดินให้ชุมชนเนี่ยจึงจึง การนำมติครม.มาสู่การปฏิบัติจึงล่าช้าอย่างที่คุณคุณคมสันพูดไปเมื่อครู่เนี่ยครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเครื่องคิดเลขอาจจะต้องถูกกดตัวเลขใหม่ค่ะคำนวณเฉพาะตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่พอค่ะวันนี้ยังมีมิติสังคมอื่นๆที่ทั้งพีเจแล้วก็อาจารย์บุญเลิศพูดถึงนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะ แล้วก็ชัดเจนค่ะคุณผู้ชมว่าการพัฒนาเมืองมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงเฉพาะมีแค่ตึกรามบ้านช่องและทุนขนาดใหญ่นะคะโจทย์สำคัญคือแรงงานในเมืองจะไปต่ออย่างไรในสถานการณ์นี้ที่เราต่างมีโจทย์ของรายได้และเงินในกระเป๋าที่ไม่มากเท่าไหร่นะคะนั่นคือเรื่องที่ต้องคุยกันต่อค่ะบนโจทย์ของที่ดินริมทางรถไฟซึ่งเป็นเรื่องร้อนเรื่องใหญ่ของสังคมไทยท่ามกลางการพัฒนานะคะวันนี้หมดเวลาของคุณเล่าเราขยายพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ